ก็สภาพทีมตอนนี้แหละครับก็ เอ่อก็เริ่มมีตึงกันค่อนข้างเยอะนะครับเรื่องของกล้ามเนื้อนะครับน่าได้หยุดมาได้หยุดมาพักมาสามวันก็ จัดโปรแกรมไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเตรียมเตรียมทีมไปสู้ในสัปดาห์ต่อไปนะที่เราจะเจอกับ โปแลนด์นะครับเยอรมันแล้วก็บราซิลนะครับ สำหรับ โปแลนด์กับเยอรมันเนี่ยคิดว่าคิดว่าเราน่าจะสู้เขาสนุกนะครับส่วนบราซิลเองก็ต้องบอกว่า ตอนนี้น่าจะอยู่อันดับเบอร์เบอร์สองของตารางนะก็ค่อนข้างค่อนข้างยากตอนนี้คงคงคิดว่า น่าจะปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า ในสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยก็จะมีทีมอิตาลีนะครับแล้วก็ อิตาลีเบลเยียมแล้วก็แคนาดานะครับเราก็หวังกับแคนาดาแล้วก็แล้วก็อิตาลีอีกสองอีกสองทีมที่ที่คิดว่าน่าจะสู้กับเขาสนุกนะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ดูสภาพร่างกายของนักกีฬาก่อนนะครับเพราะว่า เล่นมาสามสัปดาห์แล้วนะครับก็สภาพร่างกายค่อนข้างค่อนข้างหนักเหมือนกันครับสำหรับสำหรับแต่ละคน จากจากที่สังเกตดูนะครับก็ พยายามจะให้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็โปรแกรมซ้อมก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเน้นเรื่องของ เสิร์ฟรับเสิร์ฟนะครับต้องเน้นบอลแรกให้เข้าจุดหมายเพราะว่าเรา อยากจะเปิดเกมรุกด้วยบอลเร็วมากกว่านะเราไม่อยากจะไปวัดกันที่บอลบอลหัวเสานะเพราะว่า บล็อกของ พวกระดับยุโรปเนี่ยค่อนข้างแน่นเพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวเน้นเรื่องของเสิร์ฟรับเสิร์ฟให้มากขึ้นครับสำหรับสำหรับตอนนี้นะครับของของของทีมเราแล้วก็เดี๋ยวเช็คสภาพร่างกายนักกีฬาว่าคนไหนพร้อมมากที่สุดก็จะจัดตัวลงสนามครับในในวีคต่อไป